สวัสดีค่ะชาวราศีและลัคนาราศีสิงห์นะคะสำหรับคลิปนี้นะเป็นคลิปดวงปี 2564 นะคะของชาวราศีสิงห์เนาะซึ่งมีดาวย้ายหลายดวงเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นดาวพระพฤหัสดาวเสาร์นะดาวราหูนะคะทีนี้เราจะมาดูกันในคลิปนะว่าจะส่งผลอย่างไรต่อชีวิตชาวราศีสิงห์นะในปีหน้าบ้างนะคะ สำหรับผู้ที่กดติดตามแล้วนะคะ กราบขอบพระคุณอย่างมากเลยนะคะสำหรับผู้ที่เพิ่งเข้ามาเป็นครั้งแรกนะคะ กดติดตามก่อนนะคะแล้วก็ท่านใดนะอยากจะทราบลัคนาราศีของตัวเองนะคะเพราะโหราศาสตร์ไทยนะคะใช้วิธีการทำนายจากลัคนาราศีนะคะซึ่ง นะข้อมูลที่ใช้ในการผูกลัคนาราศีก็คือวันเดือนปีพศนะคะเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะส่งข้อมูลเหล่านี้นะคะมาที่ Line @hora59 นะคะตามในภาพนี้ Line นี้นะคะ @hora59 นะคะ ส่งข้อมูลมานะจ๊ะจะผูกลัคนาให้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะก็เพียงแค่ส่งข้อมูลแล้วก็รอคิวเท่านั้นเองนะคะไม่มีขั้นตอนอะไรยุ่งยากเลยนะคะ สำหรับท่านใดที่มีเวลาเกิดเนี่ยที่เป็นจุดนาทีเนี่ยอันนี้ใช้ได้เลยนะคะส่งเวลาเกิดจังหวัดเกิด วันเดือนปีพศนะคะส่งมาใครสนใจนะส่งเข้ามา ตามไลน์ที่แจ้งได้เลยนะคะ โอเคทีนี้เรามาดูดวงปีหน้าของชาวราศีสิงห์นะคะว่านะในเรื่อง ต่างๆนั้น จะมีดีร้ายอย่างไรบ้างนะคะเราเท้าความนิดหนึ่งนะคะในปี 2563 นะก็คือปีเนี่ยที่คลิปออกเนี่ยนะคะ ดาวพระพฤหัสและดาวเสาร์นะ57นี้คู่ที่ค่อนข้างที่จะเป็นคู่เด่นเลยสำหรับปี63นี้นะคะ เดินยึกยักอยู่2เรือนก็คือเรือนปุตตะกับเรือนอรินะเรือนบุตรหลานบริวารนะคะลูกน้องคนอายุน้อยกว่านะคะโปรเจกต์งานต่างๆที่เริ่มใหม่นะคะ กับภพปัญหาอุปสรรคเนี่ยเดินอยู่2ภพนะคะทำให้เรื่องทั้ง2เรื่องนี้ มันไม่มีทิศทางที่ ไปในทางเดียวกันมันจะเดินหน้าถอยหลังเดี๋ยวก็พบอุปสรรคเดี๋ยวก็เหมือนจะเริ่มใหม่ได้เดี๋ยวก็เริ่มสักพักก็อุปสรรคอีกแล้วลักษณะเป็นอย่างนี้นะคะเพราะดาวเดินสลับไปสลับมานะทีนี้ในวันที่14พฤศจิกายนนะคะดาวพระพฤหัสนะเป็นตัวแทน มรณะปุตตะของชาวราศีสิงห์นะคะ เดินขึ้นมาที่ภพปัญหาอุปสรรคนะดังนั้นเนี่ยในช่วงวันที่14พฤศจิกายนไปนะคะ แล้ววันที่5ธันวาคมดาวเสาร์ก็ตามขึ้นมาอีกแล้วก็จะเป็นคู่57อีกเหมือนกันนะคะอยู่ในเรือนปัญหาอุปสรรค ดังนั้นช่วงที่ต้องเขาเรียกว่า มีความ เหน็ดเหนื่อยขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะก็คือในช่วงของ ประมาณ4เดือนก็คือ วันที่14พฤศจิกายนถึงประมาณวันที่29มีนาคมนะดาวพระพฤหัสเนี่ยอยู่ในภพปัญหาอุปสรรคดังนั้นคนช่วยเหลือนะก็จะอ่อนตัวลงนะคะนอกจากนี้โปรเจกต์ใหม่ๆนะคะก็จะ เขาเรียกว่ายังเดินหน้าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะยังอาจจะเป็นลักษณะของการประคับประคองอย่างเงี้ยนะรวมถึงเรื่องของบุตรหลานบริวารนะใครที่มีปัญหาที่ต้องดูแลบริวารนะคะหรือมีปัญหาบุตรหลานที่ต้องแก้ไขนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพเรื่องการเรียนเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะจะต้องมีเข้าไปแก้ไขเรื่องนี้เพราะเข้ามาอยู่ในเรื่องนี้โดยตรงนะคะมีปัญหากับคนอายุน้อยกว่าเนี่ยสมมุติคนทำงานเป็นทีมก็เป็นลูกทีมที่มีปัญหานะคะคนที่มีบริวารมากก็มีปัญหาบริวารคนที่มีบุตรหลานก็ต้องเข้าไปแก้ไขเรื่องบุตรหลานนะเป็นลักษณะนี้แต่เพียงสั้นๆ4เดือนนะคะ หลังจากนั้นวันที่29มีนาคมดาวพฤหัสนะคะ เดินย้ายขึ้นแยกออกจากดาวเสาร์นะคะ29มีนาคมดาวพระพฤหัสเข้ามาอยู่ในเรือนปัตตนินะมาตรฐานไม่เสียเรียกว่าเรื่องเก่าๆที่มีปัญหามาเนี่ย เรียกว่าพลิกฟื้นดีขึ้นเลยนะคะปัญหาอุปสรรคหมดไปเรียกว่าปลอดโปร่งไปเลยอะนะเพราะว่า จากเรือนอุปสรรคเข้ามาสู่เรือนคู่ค้าคู่ครองคู่สัญญาไม่เสียด้วยนะเรือนอุปสรรคถือว่าเสียไงเพราะว่าเป็นเรือนเขาเรียกคู่แข่งนะศัตรู คนที่คู่อาฆาตลักษณะเนี้ยนะเรือนของอริก็จะแปลได้ประมาณนี้นะคะพอย้ายขึ้นวันที่29มีนาคมปุ๊บ ผู้ช่วยเหลือสนับสนุนกลับมานะคะ คู่ครองที่ ช่วยเหลือได้น้อยลงกลับมาช่วยเหลือได้เหมือนเดิมนะคะนอกจากนี้นะคู่ค้าคู่สัญญาเก่าๆที่ห่างหายไปก็กลับมาสนับสนุนบุตรหลานบริวารที่เคยพูดจาไม่รู้เรื่องนะมีปัญหาเยอะแยะมากมายต้องแก้ไขสุขภาพอาจจะไม่ดี ก็จะสุขภาพดีพูดจารู้เรื่องนะเป็นผู้เป็นคนขึ้นมามีเหตุมีผลขึ้นมานะคะคู่ค้าคู่สัญญาแห่กันเข้ามาอุดหนุนนะจ๊ะชาวราศีสิงห์เนี่ยมีคีย์อยู่ตรงนี้เท่านั้นเองคือวันที่29มีนาคมนะคะในช่วง4เดือนแรกของปีนะต้องอดทนนิดหนึ่งนะจ๊ะจริงๆไม่ใช่4เดือนแรกของปีธันวามกรากุมภามีนาเนี่ยประมาณนี้นะคะ ก็ได้แจ้งไทม์ไลน์เอาไว้นะ ไม่ได้ถือว่าดวงไม่ดีถือว่าเป็นจังหวะต่างๆที่จะต้องเขาเรียกดูตามจังหวะ อย่างสมมุติเราทราบว่าช่วง4เดือนเนี่ยมันจะมีอุปสรรคถามหน่อยว่า ถ้าต้องลงทุน ต้องเปิดอะไรใหม่ๆถามว่ากล้าเปิดไหมล่ะ ถ้ารู้อย่างนี้แล้วเนี่ยใช่ไหมก็ต้องประคองของเก่าไปก่อนพอถึงเวลาฟ้าเปิดแล้วเนี่ยก็ลุย นะคะนี่คือข้อดีของการทราบดวงชะตาล่วงหน้านะคะซึ่งทางช่องของเราก็จะอัปเดตอย่างนี้เนี่ยให้เป็นประจำทุกเดือนนะคะ ทีนี้เรามาดูต่อ มาดูดาวอังคารบ้างนะคะดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนความสุขความเจริญและ รถบ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์ครอบครัวของชาวราศีสิงห์นะจ๊ะดูจากลูกศรเนี่ยปีหน้าเป็นไงดาวอังคารดูลูกศรสีเขียวสิเดิน เรียบร้อยสวยงามเดินเป็นจังหวะดีมากไม่ได้เดินวิปริตเหมือนปี63ดังนั้นความเจริญรุ่งเรืองนะเริ่มมีมานะคะเริ่มตั้งแต่วันที่27 ธันวาคมดาวอังคารนะคะได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีนะแปลถึงความมั่นคงในเรื่องของความสุขความเจริญเรียกว่าตั้งหลักได้ในระดับหนึ่งนะคะ บ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์นะใครที่จะออกรถออกบ้านนะผ่อนบ้านซื้อบ้านใหม่นะคะหรือว่า มีเกณฑ์การทำอะไรร่วมกับครอบครัวนะคะหรือว่าริเริ่มอะไรใหม่ๆอยากจะเป็นนายหน้าบ้างนะอยากจะเปลี่ยนทรัพย์สินเป็นเงินบ้างเปลี่ยนเงินเป็นทรัพย์สินบ้างช่วงนี้จังหวะดีดาวอังคารเป็นเกษตรนะคะ นอกจากนั้นนะคะในช่องถัดมาเนี่ยดาวอังคารได้ตำแหน่งเป็นประและราชาโชคนะคะอยู่ในเรือนการงาน ตรงนี้นะก็เป็นอีกจุดที่สำคัญคือวันที่24 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะคะได้เป็น องค์เกณฑ์ปัสสาวะนะคะเป็นองค์เกณฑ์ที่ดีสำหรับชาวราศีสิงห์ที่เกี่ยวกับเรื่องของการประกอบอาชีพนะให้คุณทางด้านวาสนาตำแหน่งสูงขึ้นนะคะใครที่ เคยรู้สึกว่ารู้สึก ท้อแท้เนาะกับสิ่งที่ทำเนาะไม่ค่อยเดินหน้านะรู้สึก สิ้นหวังนะจังหวะนี้นะคะเป็นอีกจังหวะหนึ่งที่ฟ้าส่งมาให้นะคะดาวอังคารเป็นองค์เกณฑ์นะคะในเรือนการงานนะคะทำให้ชาวราศีสิงห์เนี่ย มีความมั่นคงเรื่องการงานนะคนที่ เคยเขาเรียกว่าตกงาน หรือถูกลดตำแหน่งถูกลดขั้น จังหวะนี้เป็นจังหวะที่ดีนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะในเรื่องนี้นะอย่างที่บอกนะคะแต่ว่าดาวคู่ครองของชาวราศีสิงห์เนี่ยก็คือดาวราหูมาอยู่ในเรือนกัมมะนะก็คือเลข8นะคะของชาวราศีสิงห์ใช่ไหม ได้มาตรฐานเป็นนิจแต่ดาวพฤหัสเนี่ยไปอยู่ในเรือนคู่ครองด้วย เรียกว่าในลักษณะนี้นะชาวราศีสิงห์ก็จะได้ทั้งเรื่องที่ดีจากคู่ครองนะเรื่องอุปถัมภ์เนี่ยได้เรื่องช่วยเหลือได้นะคะ และก็ต้องมีการเขาเรียกแลกเปลี่ยนนิดนึงเพราะว่า ดาวราหูมาเป็นนิดไงตำแหน่งนิดแปลว่าน้อยด้อยค่าในจุดหนึ่งเราก็ต้องช่วยดูแลเขาด้วยนะคะเราก็ต้องอาจจะมีการแลกเปลี่ยนช่วยเหลือเขาในการทำงานบ้างนะช่วยเหลือนู่นนี่นั่นนะคะและต้องดูแลสุขภาพของคู่ครองด้วยบ้างนะคะดังนั้น ใครที่มีคู่ก็ถือว่าก็ได้เปรียบเนาะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะจะได้ความช่วยเหลือจากคู่ครองกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะหลังจากปีที่แล้วดาวคู่ครองได้เป็นลาภะก็คือราหูนะคะ พอพฤหัสก็มาลงคู่ครองอีกครั้งหนึ่งสำหรับใครที่โสดมีโอกาสที่จะพบคนเข้ามานะคะแล้วก็พึ่งพาได้นะมาเป็นหลักเป็นฐานนะมาแนวช่วยเหลือ มาแนวป๋ามาแนวเปนะคะทั้งผู้ชายผู้หญิงมีสิทธิ์ที่จะพบคนเข้ามาช่วยเหลือเป็นคู่ครองให้ความคำปรึกษาที่ดีนะคะให้ความอุปถัมภ์ค้ำชูได้นะ หลายครบเรื่องแล้วนะดาวทั้งหมดที่พูดไปนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคู่ครองนะถือว่าหลังวันที่29มีนาคมเป็นจังหวะที่ดีนะคะรวมถึง ดาวการงานได้เป็นองค์เกณฑ์นะคะในปีหน้านะคะแล้วก็ดาวพระราหูก็คือมาอยู่ในเรือนกัมมะนะมีการเปลี่ยนแปลงการงานนั่นแหละนะคะแต่ว่ามันไม่เรียกเปลี่ยนมันเรียกปรับเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนแปลงปรับปรุงนะคะปรับตัวลักษณะนี้นะเพราะว่าดาวราหูเข้าภพไหนนะก็จะเกิดความวุ่นวายในภพนั้นนะแต่พอดาวพฤหัสขึ้นมาช่วยนะคะหลายสิ่งหลายอย่างก็จะเข้ารูปเข้ารอยมากขึ้นนะจ๊ะสำหรับดวงในปีหน้าของชาวราศีสิงห์นะก็จัดว่ามีช่วงวูบอยู่4เดือนที่บอกนะคะแป๊บหนึ่งนะคะหลังจากนั้นก็ถือว่าไปได้ดียาวๆนะคะพ้นช่วงวิกฤตนะพ้นช่วงวิปริตไปนะคะสำหรับดาวดวงเล็กๆของชาวราศีสิงห์นะคะก็คือดาวที่สำคัญในการนะชาวราศีสิงห์ต้องติดตามข่าวสารดาวที่ว่าก็คือดาวการเงิน ดาวการเงินเป็นดาวพุธนะดาวพุธเป็นดาวรายเดือนนะคะและดาวประจำตัวคือดาวอาทิตย์ก็เป็นดาวรายเดือนเหมือนกันนะดังนั้นชาวราศีสิงห์นะคะเดือนไหนก็ตามที่ดาวอาทิตย์ดาวพุธเนี่ยดาวศุกร์เนี่ยดีนะถือว่าชีวิตไปได้ดีนะคะยังไงก็ยังมีอัปเดตดวงดาวดวงเล็กๆรายเดือนอีกนะคะยังไงฝากติดตามด้วยสำหรับดวงปีหน้าของชาวราศีสิงห์ก็ประมาณนี้เนาะค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ